สวัสดีครับผมคือราชาไพ่ป๊อกที่เห็นอยู่นี่ก็คือเครื่องแบบประจำตำแหน่งของผมเวลาลงเล่นเป็นเจ้ามือและถ้าดูด้านหลังเนี่ยก็จะมีไพ่เหน็บอยู่ข้างหลังเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ซึ่งจะเรียงไว้อย่างนี้ทำไมก็ไม่รู้เพราะถ้าของจริงจั่วได้แบบนี้ผมบอกเลยว่าโดนกินรอบวงแน่นอน <laughs> ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาดูรีวิวสิทธิ์ขั้นสูง Palace of Poker ซีซั่นที่ สี่สิบสาม มาดูแอนิเมชันเปิดตัวกันเลยครับนี่กระโดดออกมาเป็นชุดผู้ชายชุดผู้หญิงแล้วก็ผู้หญิงอ่าเรียกสำหรับไพ่ออกมานะครับส่วนผู้ชายนี่ก็หยิบมาหนึ่งไพ่แล้วก็เป็นโพดำครับป้าเสร็จแล้วมีคนดูปรบมือโผล่ขึ้นมาบนเวทีตัวผู้ชายก็เลยอ่าเสกไพ่เป็นดาบแล้วก็เป็นปืนให้ครับเสร็จแล้วทำไงครับเรียกไพ่อ่าอัศจรอหันออกมาแล้วดูดทะลุมิติเข้าไป ปล่อยข้าออกไปเถิดโอ้โหโดนขังกลายเป็นไพ่เหมือนถูกสาปซะงั้นมันเกี่ยวอะไรกับ freefire ครับเนี่ย มาดูของรางวัลที่น่าสนใจในซีซั่นที่ สี่สิบสาม กันนะครับเริ่มที่ขั้นศูนย์เป็น skin ระเบิดโป๊กเกอร์โมนาดโอ้เดี๋ยวนี้มีโชว์เอฟเฟกต์ระเบิดตรงนี้เลยนะครับและที่ขั้นสิบห้าเป็นเสื้อแจ็คเก็ตโป๊กเกอร์อ่าไทแรนนี่นะครับก็ขาวกลมน่าดูเหมือนเดิม และที่ขั้นสี่สิบเป็นเสื้อของตัวผู้ชายสายฟรีนะครับขั้นห้าสิบเป็นแพ็คเซ็ตของชุดตัวผู้หญิงจีวิลฮาร์ดโอ้โหนี่ดูจากรูปทรงแล้วอ่ารองพื้นผิดเบอร์หรือเปล่าครับเนี่ย จะขาวไปไหนนี่รองพื้นหรือว่าดินสอพองและที่ขั้นแปดสิบเป็น skin มีดโป๊กเกอร์โมนาดเบดนะครับและที่ขั้นหนึ่งร้อยเป็น airboard โป๊กเกอร์โมนาดตำนานอยู่ตลอดไปอ่าตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานอยู่ตลอดขั้นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเป็น skin ปืนพลาสมาโจ๊กเกอร์คิดว่านี่เป็นเรื่องตลกเหรออืมก็นิดนึง และที่ขั้นหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นกล่องดวงใจครับดัมมี่โมนาดยาบังอาจมาหัวเราะใส่ค่าขั้นหนึ่งร้อยแปดสิบเป็นกระเป๋าโป๊กเกอร์โมนาดเวลสามมีเอฟเฟกต์วงวนหมุนๆแบบนี้นะครับเวลสาม สอง หนึ่งก็หน้าตาประมาณนี้ขั้นสองร้อยเป็นท่าทางหายไปในพริบตาโอ้มันท่าอะไรครับเนี่ยตำรวจจราจรโบกรถหรือเปล่าอ่านี่ไงห้ามไปนะครับห้ามตรงให้เลี้ยวไปทางนู้น <laughs> ถ้าคุณตำรวจและที่ขั้นสองสองห้าเป็นชุดเซตของตัวผู้ชายรางวัลใหญ่สุดนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์หมุนๆวงๆอยู่รอบตัวแบบนี้นะฮะเป็นชุดที่มาครบเซตเสมือนราชาป๊อกเด้งกันเลยทีเดียวนะครับส่วนในหีบอมาตย์ก็จะมีของรางวัลใหม่เป็นทรงผมชุดผู้ชายกับชุดผู้หญิงเอาไปย้อมสีใหม่แล้วก็มาให้สุ่มกันนะครับ ในส่วนภารกิจรายสัปดาห์นี่ก็ต้องบอกว่าคล้ายๆกับของเดิมนะคือถ้าใครที่เติมปลดล็อกแล้วก็เล่นเป็นประจำทุกวันเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องเก็บ quest เก็บภารกิจสะสมจนครบสามารถแลกของรางวัลได้ทั้งหมดแน่นอนไม่ยากจนเกินไปนะฮะ ในส่วนชุดเซตของตัวผู้ชายแล้วก็ตัวผู้หญิงเนี่ยรอบนี้ก็ไม่ซ่อนกระเป๋านะครับซ่อนแค่เกราะกับหมวกเท่านั้น ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของรางวัลทั้งหมดในซีซั่นที่ สี่สิบสาม ราชาป๊อกเด้งเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าใส่เล่นมันสวยขนาดไหนไปชมกันเลยครับ วันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปชมคลิปกันต่อเนี่ยผมมีเกมใหม่มาแนะนำด้วยนะครับเกมนี้ชื่อบันทึกลับสามก๊ก Origin เป็นภาคต่อจากเกมบันทึกลับสามก๊กนะฮะเป็นเกมมือถือ Card RPG แนววางแผนกลยุทธ์ซึ่งออกมาปฏิวัติเกมมือถือแนววางแผนกลยุทธ์รูปแบบเดิมๆเลยนะมีการดัดแปลงเนื้อเรื่องจากนิยายสามก๊กด้วยเกมนี้สามารถวางกลยุทธ์ในการจัดทัพแบบใหม่ สี่คูณสี่ ช่องเพราะฉะนั้นลืมเกมแนววางแผนแบบเก่าไปได้เลยนะฮะนี่นะครับสามารถจัดกองทัพของเราแล้วก็เอาไปถล่มศัตรูให้ราบเป็นหน้าคองแบบนี้เลยแม่คิดว่าตัวเองอยู่ในยุคสามก๊กนะเนี่ยและยังมีขุนพลชื่อดังจากยุคสามก๊กกว่าหนึ่งร้อยตัวละครมาให้เราเลือกใช้ด้วยนะครับแบ่งเป็นหกประเภทได้แก่พลโล่พลอาชาหนักพลอาชาเบา พลธนูทหารราบและกุนซือในส่วนของการจัดกองทัพผู้เล่นสามารถจัดทัพได้สิบหกตำแหน่งจะ Mix and Match ตำแหน่งการจัดวางแบบไหนก็ได้เพื่อจัดทีมที่ดีที่สุดและเอาชนะคู่ต่อสู้ นอกจากนั้นก็ยังมีการผนวกหรือคอมโบ สามสิบสอง รูปแบบหากมีผู้กล้าที่กำหนดอยู่ในทีมก็จะได้รับ buff พิเศษทำให้วางกลยุทธ์ในการต่อสู้ได้อย่างไร้ขีดจำกัดนะครับ และตอนนี้ตัวเกมก็มีกิจกรรม จี วี จี มหาสงครามใต้หล้าผู้กล้าจากสี่อาณาจักรจะร่วมต่อสู้กันเพื่อความเป็นใหญ่มาสัมผัสประสบการณ์อันน่าตื่นตาตื่นใจเพื่อพิชิตดินแดนข้ามเซิร์ฟเวอร์และผู้ที่ชนะก็จะได้รับของรางวัลจำนวนมากไปครอบครองวางกลยุทธ์สู้ศึกพิชิตแดนสามก๊กสำหรับใครที่สนใจเกมสไตล์วางแผนกลยุทธ์รูปแบบใหม่ๆเนี่ยตอนนี้เกมบันทึกลับสามก๊ก Origin ก็เปิดให้ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับสามารถคลิกโหลดได้ที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับ
บันทึกลับสามก๊ก Origins ดาวน์โหลดเลย
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายพอกลัวเธอไปสะดุดตาใครเย่ <laughs> มาฮะ ลุยกันดีกว่าหลังจากที่หยุดลงคลิปไปหลายวันนะ จริงๆก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกก็ยังอยู่ในใจคนดูเสมอนะฮะ ก็พักบ้างอะไรบ้างนะ เพราะว่าลงติดกันทุกวันก็ไม่ไหวนะ และใครมามาลงอะไรต่อหน้าต่อตาเนี่ย คือไม่ได้มีความเกรงกลัวคนที่ลงก่อนเลยใช่ไหมดู ยังจะมีการชะแวบแงบแงบออกมาอีก เหมือนยืนท้าทายลูกปืนนะเราอะ จังหวะนี้เปิดก่อนได้เปรียบ อุ๊ย เดี๋ยว มีปืนแล้วเหรอเราอะมีปืนแล้วก็วัดได้นะระยะเนี้ย มาดิ สักตั้งไหม สักตั้ง สักตั้งไหม ไม่รู้เรื่อง มีปืน โอ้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  Help me please come on baby โอ้โห บ้านยาวยิงสะล่วงเลย มันมาแล้ว สวย มันต้องอย่างนี้ แม่ใจคอไอตัวนี้กะเอาให้ตายนะ ถือปืนวิ่งเข้ามาจะชาร์จเลย จิตใจทำด้วยอะไรวัยรุ่น เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามมีถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นใครที่แวะเข้ามารับชมบ่อยๆ รบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ถึง สิบ ล้านซับไวๆนะฮะ ไม่รู้จักซะแล้วแก๊งราชาป๊อกเด้งอ่ะ โอ้น้องสาวอย่าไปสะดุดตาใครก็พี่น่ารักน้องคนเดียวไม่เคยไปเหลียวมองใคร และข้างหน้าเขายิงอะไรรอแป๊บหนึ่งได้ไหมนะพี่กำลังไป มันอยู่บนบ้านตัวหนึ่งเห็นแวบๆและตรงนี้ ยิงอะไรกันไม่รอเลยโอ้เดี๋ยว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 สายลอยบ่อนี้ดีนะมีโคโน่กลางอาณาเขตทันถึงจะยิงออกไปได้แต่ก็ยังป้องกันได้นะครับ มันอยู่ไหนวะอ๋อขึ้นข้างบนใช่ไหมมีลูกศรมาร์คโมโคจังวันนี้ราชาวิ่งเข้าไปกระโดดสับยิง เอ้า ดูแป้งทำไมทำอย่างนี้อ่ะ <laughs> กำลังจะได้คิวเลยโดนระเบิดแตกตูม ล้อเล่นนะจริงๆก็ร่วมด้วยช่วยกันยิงดีอยู่แล้วนะครับดีกว่าปล่อยเพื่อนโดดเข้าไปคนเดียวแล้วก็โดนศัตรูสวนร่วงนะฮะ วันนี้มากันสามคนนะครับมีแจ็คกี้แล้วก็หนูแป้งขาดไปคนหนึ่งช่วงนี้อัดคลิปสี่คนเป็นอะไรที่ยากมากนะด้วยความที่ว่างไม่พร้อมกันไงจริงๆชุดขั้นเนี่ยต้องอัดสี่คนนะครับแบบว่าชายสองหญิงสองอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยข้างหน้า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 มีคนวิ่งผ่านอุ๊ยใครเพิ่งลง จังวันนี้สับ ล่วงหนึ่ง ปืนอักร้อยเมตรอ่ะโอ้โอ้โอ้อุ้ยอุ้ยเจ้าเชื่อในปืนอักบอมีตรงรั้วขาวอีกตัวหนึ่งไอตัวนี้ยิงเจ็บนะโผล่ไปแวบเดียวเล่นสลบเลยโอ้ระเบิดร้อยเมตรโดนอยู่แล้วเนี่ยอะไรระเบิดแล้วเราอ่ะหึ มานี่สิ มาคุยกับปืนอักสิ อักที่ไหนเรานี่แม็กเจ็ดยิงเจ็บนะคนนี้ตัวตึง ตัวตึงโฟคิงแน่นอน เดี๋ยวรู้จัก เดี๋ยวหนักใจ เดี๋ยวเจอตัวตึงโพดำเชิงเยอะนะ ยิงปุ๊บมีไอวอลปั๊บ เอา เรียบร้อยไปแล้ว ลาก่อยนะเอ้ย นี่ไงเรารู้จักเปล่าปืนอักอะ อักดึงหัวแตกอะ ถ้ายิงโดนหัวโอเค นี่ไงแล้วโดนหัวก็จะล่วงแบบนี้โอ้โหไม่รู้เรื่องนี่โชว์ท่าเลยห้ามตรงไปนะให้เลี้ยวซ้าย <laughs> ถ้าคุณตำรวจจราจร และนี่ก็คือชุดใหม่ประจำขั้นภารกิจซีซั่นที่ สี่สิบสาม ราชาป๊อกเด้งโฟคิงแต่ว่ามาแค่สามคน นี่โชว์ท่าเลยนะห้ามตรงไปถ้าจะไปให้เลี้ยวซ้าย <laughs> ท่าอีหยังวะสื่อความหมายได้อย่างเดียวนะครับนี่ห้ามตรงไปนะเลี้ยวซ้ายเท่านั้นตรงไปโดนใบสั่ง งงกับท่ามากไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกับชุดนี้เหมือนกันเฮ้ย แล้วผู้ใดเขาค่อยๆย่องมาครับน่ะ น่ะมีการวิ่งมาหาด้วยน้อน ยังไงครับมาย่องต่อ <laughs> น้อนน่ารักจัง โอ้ค่อยๆย่องมาหา รู้จักกันบ่นี่ อ่า ปืนนี่ไม่มีสักกระบอกเลยนะ <laughs> มีการแบบค่อยๆเดินเข้ามามอบนะอ๋อมีให้หัวใจด้วยโอ้โห คิมิโตโนะเลยจังหวะนี้ น้อนอาจจะจำได้หรือเปล่าค่อยๆเดินมาหานะปงปืนก็ไม่เก็บแล้วดูแต่งตัวชุดอะไรครับเนี่ย หัวนี่เป็นชุดขั้นซีซั่นที่แล้วใช่ไหมส่วนเสื้อนี่ตู้โก อ่าและกางเกงนี่อะไรครับ เป็นชุดลูกผสมนะอ่าน้อนอาจจะมาหาเพื่อนน่ารักเชียวแม่ย่อใหญ่ อ่ะเอาตังค์ไปซื้อชุด อะไรมีต่อยเรียกด้วย หมายถึงต่อยให้ไปเล่นใช่ไหม ออกเดินทางอย่างนี้ใช่ป่ะ มีต่อยนำขบวน พาไปไหนเนี่ย มาชุบเพื่อนเหรอ ไม่มี มีแค่สามคน น้อนอาจจะเข้าใจว่ามาตี้สี่หรือเปล่า ให้ชุบเพื่อน แต่จริงๆมาสามคนตั้งแต่ต้น ไปเถอะ ไม่มีใครให้ชุบ สำหรับของรางวัลในซีซั่นนี้ก็เป็นอะไรที่เกี่ยวกับไพ่ทั้งหมดเลยนะครับ อ่า คอนเซปต์นี่คือมาชัดเจนเลย ก็ลองดูแล้วกันนะว่าสวยตรงกับความต้องการของเราหรือเปล่านะครับ และข้างหน้านี่ยิงอะไรกันครับเนี่ย ตุมตามตุมตาม ใต้สะพานหรือเปล่า ไปคุยกับระเบิดก่อน เฮ้ย อยู่นี่ อยู่หัวสะพานนี่วิ่งลงไปแล้ว ไม่ได้ใส่โมโคมาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวย มีตรง บนสะพานอีกคนนึง แม่กี่ตี้ครับเนี่ย ผมว่าน่าจะตี้เดียวกันนะ ข้างบนหนึ่งข้างล่างหนึ่ง โอ้ยเลี้ยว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 หลังมาไง ไม่ใช่แล้ว หน้ามาล่างมีหลังก็มา ผมว่าไม่น่าจะใช่ตี้เดียวกันนะ ถ้าเกิดมาหลายทิศแบบเนี้ย เพราะถ้าตี้เดียวกันเนี่ย เขาควรจะมาทิศเดียวพร้อมกัน แต่ก็ไม่แน่ เล่นซะงงเลย ถ้าเกิดว่าเราโดนล้อมแบบเนี้ย เราควรจะต้องเลือกเอาสักทางนะ หรือไม่ก็แบ่งหน้าที่กับเพื่อนไปคนละทิศนะ ตรงนี้ป่ะ ผมว่าน่าจะทิศนี้นะ เฮ้ย หลังมาเหรอ ไหวเปล่า นี่ไง แตกหนึ่ง คนละตี้นี่หว่า แปลว่าตรงเนี้ยอีกตี้หนึ่ง เฮ้ย แจ็คกี้ อดทนไว้ มันอยู่หลังต้นไม้ รอแป๊บ สวย รู้จักกระเป๋าดูแป้งตัวตึงอะ ตรงนี้ก็อีกตีหนึ่งนะ แปลว่าไอ้ตรงสะพานเมื่อกี้ก็อีกตีหนึ่ง สามตีเลยนะเนี่ย มาคนละทิศเล่นซะงงเลย ไปกันต่อนะครับกับ สิบสอง คนสุดท้ายและท้ายสุด เฮ้ย แล้วผู้ใดเขามา วิ่งไม่ดูเลย วิ่งทำไมไม่ดูข้างหลังเนี่ย จะดูยังไงข้างหลัง วิ่งยังไงถึงจะดูข้างหลังได้ และข้างหน้ามีคนยิงกันนะ ขอบวง เรื่องวุ่นๆ ของวัยรุ่นขอบวงล้มหนึ่ง มาอีกหนึ่ง สวัสดีนอนวัว แต่งตัวซะน่ารักเชียว ยังไม่หมดนะ ขอบวง โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีวัยรุ่นยิงกันอยู่ ระวังตัวด้วย เอาไงดีครับ ถ้าเกิดว่าเรายิงกับเขาตรงนี้แล้ววงบีบมาเดี๋ยวบันเทิงแน่ ในเมืองก็มีนะ หลายทิศจัดๆ ในไอวอลข้างหน้าเนี่ย น่าจะมีเจาะหน่อยวัยรุ่น สวย สวย โดนลาดสวย ซ้ายก็มีขวาก็มานะเอาไงจังหวะนี้เอาไงครับต้องเข้าแล้วแหละถ้าไม่เข้าตอนนี้มันจะเข้าลำบากอู้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตีนี้ก็เหมือนจะไม่ให้เข้าไม่ได้ดิมันต้องฝ่าเข้าไปตั้งแต่ตอนนี้เพราะถ้าเกิดว่าเรารอให้วงบีบมาแล้วเข้าเนี่ย เราจะโดนทั้งศัตรูยิงและก็โดนวงกินด้วยเราจะเสียเปรียบนะตอนนี้วงยังไม่บีบก็ต้องรีบมายึดทำเลที่ดีที่สุดก่อนนะฮะ เอาละแคมป์มันตรงนี้นั่นแหละ สี่คนสวดท้ายนะฮะสวดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดไม่รู้อยู่ไหนตรงเสาไฟนี่หรือเปล่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเคลี้ยงอะไรมาน่าใจตี้เมื่อกี้นะที่กำลังเข้า นี่ เอาเด เอาเด ดูด้วยกี่บอก รู้จักกระเป๋าแก๊งป๊อกเด้งอ่ะ ขึ้นมาไม่ดูเลยเอาของมาเสิร์ฟถึงที่ เออเดี๋ยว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  เดี๋ยวใครเคลี้ยงอะไรครับ ใครเคลี้ยงอะไรตูมตามตูมตามหลอนไปหมดแล้วเนี่ย เอา <laughs> เดี๋ยว อันนี้เล่นกันเองเลยใช่ไหมระเบิดหิมะ ตรงปั๊มนะเห็นหัวว่าแวบ เขาทำอะไรอ่ะฟันเรียกหรือว่าจะปีนขึ้นมายิงไว้ใจไม่ได้นะไม่รู้ว่าจะย่อหรือจะยิงทางที่ดีใครโผล่มาเนี่ยเราต้องรีบจัดการสองคนท้ายวงเริ่มจะมาแล้วนะผมว่านะครับถ้าลักษณะแบบนี้เราควรจะวิ่งบวกเลยนะถ้ารอให้วงบีบเนี่ยจากที่ได้เปรียบจะกลายเป็นเสียเปรียบนี่ ตัวหนึ่งอยู่ข้างปั๊มเนี่ยมาเลย ลุยอย่าไปหยองแก๊งไพ่ป๊อกเด้ง เอาหนูเป้ง อุ้ยทำไมไม่แตก เฮ้ย ไอ้นะ เล่นอะไรไม่รู้เรื่องอดทนไว้ ทันไหมไปแจ็คกี้เข้าวง อุ้ยเดี๋ยว ข้างหน้า เฮ้ย โอ้โหนั่นมัน นั่นมันนอนสายย่อนี่หว่าใช่ไหมโอ้นอน sorry พี่เบรกไม่ทัน นอนคนที่มาย่อตรงโรงเก็บเครื่องบินนะครับโอ้เราก็แบบว่ากำลังติดพันไงระแวงแล้วก็สับยิงก่อนเลย พี่ sorry นะนอนเบรกไม่ทันจริงๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดขั้นภารกิจซีซั่นที่ สี่สิบสาม แก๊งไพ่ป๊อกเด้งนะฮะก็ลองดูแล้วกันว่าคุ้มที่จะเติมเพื่อปลดล็อกของรางวัลในซีซั่นนี้หรือเปล่านะครับ